ครับลองอ่ะดูแล้ววันนี้จะมาลองแกะขนมโอเดงย่าในตำนานนะฮะ เป็นแถมการ์ดเซนเซย่านะ อันนี้ก็ปลายๆอ่ะ อันนี้เป็น 1508 T15 ในตำนานนะที่สั่งมาแล้วน่าจะได้พวกอะไรอ่ะ R98 99 มันเป็นเข่งเลย อันนี้ผมคัดมานะ คัดมาจากร้านเดี๋ยวแกะดูเลยดีกว่า แกะสด ว่าจะได้อะไรนะ ไม่ชัวร์ ช่วงนี้มีปัญหาเล็กน้อย มาแกะดูเลยดีกว่า ว่าได้อะไรนะ จะยังไงจะดีไม่ดีไอ้ย่ามันแผลบ ถ้ามันแผลบแบบนี้นี่ เป็นการ์ดนะฮะ พิเศษแน่ แต่ว่าไม่รู้อะไร อย่าเป็นพวก 99 แล้วกัน โอ้ มีสิทธิ์ เอ้ย เอ๊ะ ไอ้ยา เป็นเซย่า การ์ด R เอ้ย การ์ด SR นะ เอ้ย ไม่ใช่ TR ไม่มีแวบๆนะฮะ เป็น TR TR เอ๊ะ ไม่ อ๋อ ไม่ใช่ มีแวบๆนี่ นี่เป็น SR สิกรอกเงินนะ เซย่า เพิ่งเห็นนี่แวบๆ โอเค อันหนึ่งอะไรคู่เขา โอ้ ซิลเวอร์เซนหายากคนนั้นเนี่ย อาริกาคาเปล่า โอเคครับ เก็บไปก่อน ต่อไปมาลองอันนี้ อ๋อ นี่ เป็นล็อต 2408 T26 นะ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ได้เรื่องหรือเปล่า เดี๋ยวก็รู้ จะ N หรือจะ R ไป ขนมไป วัดเลย แป๊บ โอ้ มันแผลบ แสดงว่าเราคัดใช้ได้นะ ลุ้น SRTR กันดีกว่านะ อะไรเอ่ย อุ๊ย อุ๊ย ทองหรือเปล่า Y Black Swan เป็น RR นะครับ กับมูนะ RR Black Swan นะ นี่มันจะมีดาววิบวับอยู่ข้างหลัง Black Swan ไป ต่อไป ปึ๊บ อันนี้เป็น 2408 T19 นะ ผมก็คัดมานะ ไม่รู้ว่าได้อะไรบ้าง ดูที่จะมีพลาดหรือเปล่า คือมันไม่ค่อยชัวร์เลย <coughs> แกะเลย โอ้มันแผลบมันแผลบอย่างนี้ก็ แน่นอน นะฮะข้างหลังเป็นมันอย่างนี้นะ นี่เป็นมันวาว ก็เป็นการ์ดพิเศษแน่ๆให้มือเราแม่นใช้ได้นะเนี่ย โอ้แดงแล้วมันเดิมมันเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้เซย่า กับ ฟินิก เซย่า RR นะเป็น double R หมดเลย ก็ยังโอเค RR แวบๆไอ้แบ็กสวอนนี่ก็ RR นะ RR แวบๆต่อมีการเสียเวลา อันนี้2408 T23 ผมได้มา2ห่อนะ น่าจะ2สาขา ดูที่ว่าจะมือทองหรือเปล่า มาแกะดูเลยครับโอ้ยชนกล้อง โฟกัสไม่รู้ได้เรื่องวะเนี่ยผมลองครั้งแรกถ่ายดู ถ่ายเล่นๆขำๆวายน่าจะพลาดอันนี้ด้านอย่างนี้พลาดนะฮะ พลาดเต็มข้อ โอ้พลาดจนได้ นะคามิวเรียบร้อย เดี้ยงไป1ห่อ มาต่ออันสุดท้ายแล้ว อันนี้ก็23เหมือนกัน โอ้หยิบพลาดได้ไงเนี่ย นะถึงว่า มีพลาดกันบ้างนะครับ อันนี้ไม่ชัวร์กัน เดี๋ยวรู้ ไอเชี่ยพลาดอีกแล้วพลาดด้วยพลาดไป2โอ้โหด้าน โอ้เวรกรรม พลาด นะฮะพลาดไป2ห่อนะครับว้ายเซย่า โอเคเดี๋ยวมาแกะใหม่